สวัสดีครับผม เดี๋ยวเสียบไมค์ก่อนนะครับผมนะ วันนี้มารีวิว แอปพลิเคชัน ทำเงินนะครับผมนะ ก็ เพื่อนๆคงคุ้นตาแล้วก็เคยดูคลิป กัน มาบ้างแล้วนะ แอป ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมนะ มันเป็นแอปอันนี้นะครับผมนะตอนนี้ดาวน์โหลด ทาง App Store Play Store แล้วก็ Google Play ของ Huawei Gallery ได้นะครับผมนะ ก็ไป search ที่สมมติว่าใช้ Android ก็มา search ที่ Play Store นะครับผม มา search ที่ Play Store ได้เลยนะส่วนApple ก็ App Store ส่วน Huawei ก็เหมือน Huawei นะ นี่แอป Huawei ที่เขาดาวน์โหลดกันนะครับผมนะใช้แอปตัวนี้นะครับผมนะ แอป Gallery นะครับผมนะก็ ง่ายๆก็สมมติว่าใช้ Android ก็พิมพ์คำว่า ดรอปริช นะครับผมนะ แอป Shopping Online ดรอปริช นะครับผมนะ drop R O P อันนี้นะครับผมนะ ดรอปริช แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับติดตั้งนะติดตั้งได้เลยก็รูปร่างหน้าตาก็เมื่อติดตั้งแล้วมันจะเป็นหน้าหมวดหมู่ของสินค้านะครับผมเป็นสินค้าหมวดสุขภาพ แล้วก็อาหารเสริมนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะ อยากได้แหล่งรวบรวมอาหารเสริมนะครับผมนะก็ให้นึกถึงแอป ดรอปริช นะครับผมนะ วิธีการง่ายๆก็ดาวน์โหลดแอปแล้วก็วิธีการสมัครก็ ผมจะอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวหน้านี้นะ เพื่อนๆก็สแกน QR code ได้เลย เพราะว่าแอปเนี่ยเขาทำการตลาดในรูปแบบของการ บอกต่อ Affiliate Marketing นะครับผมนะ ผมบอกต่อเพื่อนๆเราก็จะได้เป็นประมาณว่า เป็น สายเลือดหรือว่าเครือข่ายเดียวกันนะครับผมนะเราก็จะได้ ค่าตอบแทน จากการที่เราแนะนำ เพื่อนเพื่อนให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผมเมื่อเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดภายใต้ลิงก์ของเราเขาช้อปปิ้งในแอปของเขาเองนะครับผมนะ กำไร 50% ก็จะเด้งมาหาเราด้วยนะครับผมนะ 30-50% นะครับผมนะถือว่าเยอะมากๆนะครับ สมมติว่า เขาดาวน์โหลดปั๊บเขาก็ช้อปปิ้งสินค้าสัก อันนี้คือของผมเนี่ยมันเป็น BO แล้วผมได้ทำการช้อปปิ้ง สินค้าชุดอัปเกรดเป็น BO นะครับผมนะก็อยู่ที่ ไม่กี่บาท 1,200 นะครับผมนะก็เป็นเราก็สามารถที่จะรับลิงก์สามารถที่จะแชร์ลิงก์ส่งให้เพื่อนๆสมัครได้นะครับผมนะมันก็ง่ายๆในรูปแบบของแอปเหมือนแอปทั่วไปเหมือน Lazada Shopee เลยนะครับผมนะ แต่แอปเนี้ย ไม่ขายทุกอย่างขายแต่ สินค้าสุขภาพนะครับผมนะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมนะ แอปนี้บอกเลยว่า สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยเนี่ยไง ผมก็ ตั้งแต่แนะนำเพื่อนๆมาก็ รับมาแล้ว 30,000 กว่าบาทก็สามารถ1 risk point คือ 1 บาทนะครับผมนะ ก็สามารถที่จะ โอน เข้าบัญชีเราได้เลยนะครับผม ก็ขั้นต่ำ500 บาทนะครับผมนะ500 บาทนะ ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนะครับผมนะ แปะลิงก์ด้านล่าง ลิงก์เนี่ยลิงก์สมัครนะครับผมนะ ลิงก์สมัคร แล้วก็ ลิงก์ไลน์ด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ากลุ่ม บอสกุมภานะครับผมนะ ก็จะมีไลฟ์สดไลฟ์สอนทุกวันนะครับผม ในกลุ่มของเพจ Facebook นะครับผมนะ กลุ่ม Droprich Group 2นะครับผมนะ ก็จะมีรุ่นพี่ของเราที่ทำมาก่อนเราหรือว่าทำมาหลังเราแต่ ได้รายได้เยอะ เขาก็จะมาแบ่งปันเทคนิค เนี่ย พี่นก น้องนก ก็วันละหมื่นบวกบวกทุกวันนะครับผมนะ ถือว่า คนนี้เก่งมากๆ เป็นแม่ค้าขายตลาดนัด ขายของตลาดนัดนะครับผมนะ แต่เจอวิกฤตโควิด ขายของไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเจอ Droprich ก็ลุย Droprich ตอนนี้ก็ พี่นกก็ลุยมาสัก เกือบ1 ปีแล้วครับ เพราะว่าแอปของเราเนี่ยเปิดมาเกือบ2 ปีแล้วนะ ตอนนี้พี่นกก็วัน หลายล้านบาทแล้วล่ะ หลายคนหลายคนนี่อะไร นี่ในกลุ่มนะ นี่พอรัฐา ระดับผอ.โรงเรียนที่สุราษฎร์ธานีก็ มาทำนะครับผมนะ นี่บอสของเรา นี่บอสของเรา บอสกุมภานะครับผม มีไลฟ์สอนทุกวันนะครับผมนะ สามารถเข้าทักแชทมาเข้ากลุ่มได้นะครับผมนะ นี่ จากคนที่แบบ หลาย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 ชีวิตมากครับผมที่มาเจอ Droprich แล้วชีวิตเปลี่ยนนะครับผมนะ ได้มีรถได้มีบ้านนะครับผมนะ แต่ต้องลุยจริง ๆ นะครับผมนะ ต้องลุยนะครับ ไม่ลุยก็ ทำเหมือนผมก็ได้แบบเอายามว่างนะครับผมนะ เอาช่วงที่เราว่าง เพราะว่าบางทีเราอาจจะ มีงานประจำหรือว่ามี ภารกิจที่ต้องทำก็ เอามาเป็นธุรกิจเสริมก็ได้นะครับผมนะ <coughs> ยามว่างเราก็มาทำมาดูไลฟ์นะครับผมนะ โอเค วันนี้ก็ มาฝาก ช่องทางนะครับผม ช่องทางวิธีการหาเงิน ออนไลน์นะครับผมนะ ออนไลน์นะ เพราะยุคนี้มันต้อง ออนไลน์เข้ามา ในชีวิตของทุกๆคนมากขึ้นนะครับผมนะ ถือว่าไม่ว่าจะการสั่งอาหารเอ่ย มันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากๆ ระบบออนไลน์นะครับนะ ใครที่ไม่เข้าสู่ระบบออนไลน์ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันล้าหลัง มันล้าหลังนะครับผมนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็มาฝากนะครับ มาฝากนะ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะ ก็เพื่อนๆสนใจอยากที่จะสร้างรายได้กับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ดาวน์โหลดแอป แล้วก็กดรหัสผู้แนะนำด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ผมจะทิ้งในใต้คลิปนะครับผมนะ รหัสผู้แนะนำนะครับผมนะ เราจะได้เป็น partner กันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มา ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย เผื่อมีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ